ผมอยากให้ท่านดูหลายท่านที่อาจจะฟังออนไลน์หรืออย่างนี้นะครับอาจจะเอาแนวคิดของผมไปแล้วก็ลองดูซิว่าเอ๊ะมันจะทำให้ท่านเนี่ยพร้อมที่จะรีซูมธุรกิจของท่านแล้วหรือยังนะครับเราคาดว่าตัวอย่างเช่นท่องเที่ยวจะกลับมาในบางส่วนเพราะฉะนั้นเราคาดว่าธุรกิจรถตู้นะครับก็น่าจะกลับมาเติบโตขึ้นในปีหน้าประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นนะครับรถเก๋งและรถปิกอัพก็เปลี่ยนสภาพไปนะครับก็คือรถเก๋ง รถที่เป็น non เก๋งไม่ใช่รถเก๋งนะครับก็จะเติบโตจากสัดส่วน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นใครมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องก็อาจจะมองภาพนี้นะครับเรื่องของตัวรถยนต์อีโคคาร์นะครับรถยนต์อีโคคาร์ก็จะเติบโตขึ้นจาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้า pent-up demand มีเยอะมากทั่วโลกนะครับผมอยากเรียนนี้ก็คือว่าแม้แต่ Toyota แบรนด์เดียวทั่วโลกนะครับวันนี้ด้วยความจำกัดของ demand แล้วก็ supply นะครับทำให้เรามี demand ที่รอเราอยู่เนี่ยหลายล้านคันนะครับเฉพาะปีนี้ปีเดียวทั่วโลกผมยกตัวอย่างนะครับรถปิกอัพเนี่ยเมื่อก่อนสองแบรนด์เนี่ยจะมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอโควิดมาเนี่ยลูกค้าหันมาเลือกแบรนด์ที่เขาต้องไว้ใจได้มากขึ้นใช่ไหมมา support ธุรกิจเขาเนี่ยก็ขึ้นไปถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพมันจะทำอย่างไรให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นในแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ที่อะไรครับแข็งแกร่งนะครับแล้วก็น่าเชื่อถือไว้ใจได้นะครับและที่สำคัญตลาดปิกอัพก็จะเติบโตทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าปีหน้าจะมีการเลือกตั้ง demand ของรถ เอ็กซ์ อี วี นะครับคำว่ารถ เอ็กซ์ อี วี หมายถึงรถไฮบริดรถ plug-in hybrid รถไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับจะมีมากขึ้นเนื่องจากน้ำมันมีราคาสูงขึ้นแล้วก็มีความไม่แน่นอนผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งคือผลกระทบทางด้าน finance นะครับหรือว่า finance ก็คือการเช่าซื้อนะครับผู้ให้สินเชื่อรถยนต์สองปีที่ผ่านมาต้องช่วยลูกค้าทำเรื่องของการยืดภาระหนี้นะครับผมไม่มีตัวเลขของภาคอุตสาหกรรมนะผมมีตัวเลขของเฉพาะเกี่ยวกับลูกค้าโตโยต้านี่ก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้อง support ลูกค้าเนี่ยมากกว่าหลายพันล้านบาทนะครับที่ได้ support ลูกค้าไปแล้วเพราะฉะนั้นเชื่อว่าในปีหน้าเนี่ยต้นทุน finance เนี่ยมันจะสูงขึ้นนะครับงั้นดอกเบี้ยก็อาจจะมีปัญหาแต่ในด้านการเงินก็ยังมีโอกาสนิดนึงผมเชื่อว่าเงินบาทต่อดอลลาร์อ่อนตัวนะครับส่งออกดีนะครับวันนี้เงินเยนต่อบาทก็อ่อนตัวลงก็ทำให้เอาชิ้นส่วนเข้ามาผลิตและส่งออกก็น่าจะเป็นโอกาสระยะสั้นของธุรกิจหลายๆอุตสาหกรรมนะครับทางด้านการลงทุนครับประเทศไทยยังคงเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ในเอเชียและของโลกอย่างที่เรียนไปแล้วเราส่งออกค่อนข้างจะเป็นสัดส่วนสูงมากนะครับการลงทุนยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่เรากำลังยืนบนทางสองแพร่งนะครับคำว่าทางสองแพร่งคือพลังงานทางเลือกหรือพลังงานเดิมนะครับบริษัทเนี่ยจำเป็นต้องลงทุนทางด้าน อาร์ แอนด์ ดี ในการผลิตรถอยากแชร์อย่างนี้นะครับขณะนี้ในอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยมีรถที่มีสัดส่วนของ เอ็กซ์ อี วี เนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยสัดส่วนของรถเหล่านี้มีแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำธุรกิจเพื่อดูแลรถทั้งโลกเนี่ยก็จำเป็นจะต้องผลิตรถสองแบบการผลิตรถสองแบบก็จะต้องมี อาร์ แอนด์ ดี สองแบบดังนั้นต้นทุนก็จะเกิดขึ้นสองแบบสองด้านเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุน อาร์ แอนด์ ดี และการผลิตนะครับอยากเรียนให้ทราบว่ามีการจำเป็นต้องลงทุนในระดับหมื่นล้านบาทต่อรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อันหนึ่งครับจะเป็นอุปสรรคที่ภาพความชัดเจนของการเติบโตของพลังงานทางเลือกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคหนึ่งของธุรกิจรถยนต์เทคโนโลยีแบตเตอรี่ก็คงต้องได้รับการปรับตัวอย่างก้าวกระโดดโดยเฉพาะอุปสรรคหลายอย่างเช่นน้ำหนักความจุราคาวัสดุหายากที่เอามาทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องก็คงต้องปรับตัวเนื่องเกิดจากสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามวันนี้คือราคาของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มูลค่าซากของรถยนต์นะครับผมอยากแนะนำให้บริษัทไฟแนนซ์ก็คงต้องปรับตัวประกันภัยก็ต้องปรับตัวนะครับธุรกิจรีไซเคิลต้องเกิดขึ้นสถานีชาร์จก็ต้องปรับตัวนึกภาพถ้าถ้าสถานีชาร์จทุกบ้านมีแล้วเนี่ยสถานีชาร์จที่เป็นธุรกิจก็อาจจะมีความยากลำบากเกิดขึ้นในอนาคตธุรกิจที่อาจจะมาช่วยในอนาคตก็คือธุรกิจเช่าแบตเตอรี่นะครับซึ่งจะทำให้ผู้ซื้อรถเนี่ยสามารถมีภาระเกี่ยวกับราคาของแบตเตอรี่เนี่ยในมี solution ให้เขานะครับเป็นการเช่าแบตเตอรี่นะครับ